ก็สวัสดีครับ ผมก็เป็นตัวแทนจากบริษัท Makita นะครับ เป็นบริษัทไทยเสงเทรดดิ้งเป็นผู้นำเข้า Makita นะครับ ก็วันนี้เราอยู่ที่งานสถาปนิกนะครับ สำหรับงานสถาปนิกเนี่ยทาง Makita เองก็เป็นงานที่เราเปิดตัวสินค้าใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเดินชมตัวสินค้าใหม่ของเราดูกัน เริ่มจากตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสกัดนะครับ เป็นสินค้าใหม่ของทาง Makita เนี่ยคือแต่ก่อนเนี่ยเราก็จะรู้ว่าตัวสกัด 30 โวลต์นะครับ30 กิโลนะครับ ส่วนใหญ่จะมีแต่ไฟฟ้านะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีของทาง Makita เนี่ยเราสามารถพัฒนาให้กำลังเนี่ยเทียบเท่าแล้วก็เหนือกว่าตัวสกัดที่เป็นรุ่นทั่วไปแล้วนะครับ โดยที่ตัวนี้ก็จะใช้พลังงานแบตเตอรี่ 40 โวลต์นะครับ 2 ก้อนนะครับในการส่งพลังงานออกมาจากตัวเครื่องนะครับ ก็ในงานเนี่ยเราเอามาโชว์นะครับ แต่ว่าไม่ได้มีให้ test ยังไง คราวหน้าเนี่ยก็จะมีในตัวสาธิตให้ด้วยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวสินค้าใหม่ของทาง Makita เหมือนกันนะครับ เป็นตัวแบตเตอรี่ที่เป็นแบบสะพายนะครับ DPC 1200 นะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่ มีตัวแบตเตอรี่แบบนี้อยู่แล้วนะครับ ใช้ในงานอื่นๆนะครับ คือใช้ในงานที่เป็นเกี่ยวกับสินค้างานสวนก็ได้นะครับ หรือว่าเครื่องมือช่างก็ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเรามีตัว power outlet ที่เป็นตัวส่งกำลังนะครับ แล้วก็แปลงไฟนะครับ จากตัวแบตเตอรี่เนี่ยมาใช้สำหรับเป็นพลังงานสำรองนะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นไม่ว่าจะเป็นกู้ภัยหรือว่าฉุกเฉิน หรือว่าเป็นงานแคมปิ้งก็ได้นะครับ สามารถพกตัวนี้ไปเนี่ยส่งผ่านพลังงานได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่เรากำลังจะนำเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะครับ เป็นตัว robot mower นะครับ ก็คือตัว หุ่นยนต์ที่สำหรับทำ ตัดหญ้าในสวนนะครับ โดยที่ หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ จะมีการทำงานโดยที่ สามารถตัดหญ้าเนี่ย 3,500 ตารางเมตรนะครับ โดยใช้แบตเตอรี่ 1 ชาร์จเท่านั้นนะครับ ก็ ตัวนี้จะเข้ามาในเมืองไทยประมาณช่วงปลายปีนะครับ ในงานสถาปนิกก็เอาตัวอย่างมานะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูตัวจริงได้นะครับ โอเคครับ ก็ตัวนี้ก็เป็น Product อีกตัวนะครับ ที่เป็น Product Highlight ของทาง Makita เรานะครับ เป็น Robot Cleaner นะครับ โดยที่กลุ่มลูกค้าของเรานะครับ จะเป็นกลุ่มที่เป็น Warehouse นะครับ ที่เป็น Warehouse สมัยใหม่ ที่จะไม่ใช้คนในการทำความสะอาดใน Warehouse นะครับ ก็จะใช้ตัว robot เนี่ยในการทำความสะอาดนะครับ สำหรับตัว robot ในการทำงานของมันนะครับ ก็จะกินขนาด พื้นที่เนี่ยเท่ากับ 3 สนามเทนนิสนะครับ ต่อการใช้แบตเตอรี่ 6 แอมป์ 2 ก้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานคร่าวๆเนี่ยจะประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับ ก็เหมาะสมกับการทำงานนะครับ โดยที่ใช้เวลา 8 ชั่วโมงเสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เพื่อใช้งานต่อเนื่องได้ครับผม ก็สำหรับบูธ Makita เรานะครับ จัดที่งานสถาปนิกนะครับ ตั้งแต่วันที่ 30 ถึงวันที่ 5 พฤษภาคมนะครับ ก็ในงานนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษจากทาง Makita ด้วยครับ ก็อยากเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ยังไงเข้ามาเยี่ยมชมบูธแล้วก็มารับการสาธิตจากของเรานะครับ ขอบคุณครับ